สวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถนะครับผม วันนี้พามาเบิ่งรถ ไถฟอร์ด ตัวแรงในตำนานเลยครับ แพ็คคู่เลย ผู้ใดหารถใส่งานอยู่เด้อครับ เอกสารเล่มทะเบียนทั้งสองคัน ราคา บ่แรงครับ ถือว่าราคาบ่แรงเลย ตัวนี้ หกสี่ศูนย์ สองเผาตัวแรงครับ เก้าสิบแรงเด้อครับ เอกสารเล่มทะเบียน เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆคัน เดี๋ยวค่อยฟังเสียงบ่ฮู้สิติดบ่ สภาพ ใส่งานปกติ เกียร์ประมาณนี้นะครับ ยางดีหน้าหลังเลยครับ ยางหน้ายังไม่ใหม่อยู่ ยางหลังก็โอเค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้านหน้าผานหลัง ผานของน่าจะเป็น ซี เอ็ม ที ครับตัวนี้ สติกเกอร์ลบมันละ ช่วงหลังก็สิประมาณนี้ ท้ายใหญ่ๆ หกสี่ศูนย์ ของเขานี่ แน่นอนอยู่แล้วครับ ราคา สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ ทั้งสองคัน คันละ สี่แสนแปดหมื่น บาท ได้ผานเจ็ดครับ ผานเจ็ด ซี เอ็ม ที นี่คัดถ่ายนะครับ ถ่ายสวยๆ เอกสารเล่มทะเบียนทั้งสองคันเลยครับ ราคา สี่แสนแปดหมื่น บาท หลังคาสวยๆ คันนิว นี่รุ่นกรองใหญ่ กรองใหญ่ครับ ฟังเสียง แบตบ่พอ ปั๊มก็แห้งดีนะครับ ถือว่าโอเค คันนิ้วครับ นี่สวยๆเลย มาเบิ่งคันนี้ก็แห้งคือกันครับนี่ เผาหน้าแห้ง ตัวนี้ก็ สี่แสนแปดหมื่น บาทคือกันครับ เอกสารเล่มทะเบียน ชุดโอนครบ ถ่ายใหญ่ๆ ผู้ใดหาไว้ใส่งานเลยครับหกสี่ศูนย์ตัวแรกในตำนาน เป็นตำนานอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ นี่เบิ่งดุมล้อหน้าแห้งๆ หกสี่ศูนย์ตัวแรง เอกสารเล่มทะเบียน ขายสองคันเลยครับ เลือกเอาคันใดก็ได้ สี่แสนแปดหมื่นบาทสองคันเลย เลือกเอาคันใดก็ได้ครับ สเปคเดียวกัน กรองใหญ่ กรองใหญ่ ยางหนากะโอเคอยู่ กับบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถใช้งาน แต่ว่าดอกยางยังเหลือหลายครับ อันนี้ยางหลังนี่ดอกยางเหลือหลาย ถ่ายสวยๆ สี่แสนแปดหมื่นบาทนะครับ ตัวนี้ได้ผ่านหกครับ ตัวนี้ผ่านหก ใครสนใจก็โทรสอบถามกันได้ครับ สองคันครับ คันละ สี่แสนแปดหมื่นบาท เอกสารเล่มทะเบียนจุดโอนครบด้วยครับ ผู้ใดหาอยู่ สภาพก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ราคานี่ คันนี้ไฟแบตบ่มีครับ บ่ได้ฟังเสียง ลองสวิตช์มึง ไฟแบตไม่มี สภาพตามนี้เลยครับ ปั๊ม ปั๊มก็แห้งดีครับ หกสี่ศูนย์ตัวแรง ในตำนาน รุ่นยอดนิยมเลยครับตัวนี้ แรงเขาอีหลีเก้าสิบแรงม้า ตัวนี้ก็รุ่นเดียวกันครับผู้ใดสนใจก็ ยิงกลางสอบถามกันได้ คานหน้านิว คานหน้านิวฮอลแลนด์ มาฟังเสียงครับ เสียงดังดีเสียงดังดีครับ ถือว่าโอเคอยู่ เสียงดังดี เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างเทิง เบิ่ง control นี่บ่ต้องเร่งครับยกใบมีดขึ้นบ่ต้องเร่ง ปึ๊บใบมีดก็ถือว่าโอเค ปึ๊บพวงมาลัยเบาวิว เบาวิวเบาวิว เครื่องบ่มีไอครับ เครื่องดีไม่มีไอ เลยสนใจกินกลางมาได้ครับ สี่แสนแปดหมื่นบาทครับ ก็ต้องเร่งครับยกใบมีด ของแท้ เสียงเครื่องดังดีครับ ควนใสๆนะครับควนใสๆเลย ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามกันได้ สี่แสนแปดหมื่นบาททั้งสองคันครับคันละ คันละสี่แสนแปดหมื่นบาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเนี่ยพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ